อ่า สวัสดีทุกท่านครับกับพบกับรายการชีฟซอแซดเดอะสตาร์ปีที่หนึ่งครับ ซึ่งปีแรกเลยนะครับ เพียงแค่เราเปิดรายการมาปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับแฟนๆการตอบรับจากทั่วโลกมากมายเลยครับ เราก็ได้รางวัลมาสาขาหนึ่งครับขอเชิญมอบถ้วยรางวัลเลยครับ สาขานี้ครับเป็นรายการดีเด่นแห่งปีครับ
ครับผมถ้าถามว่ามอบถ้วยรางวัลทำไมนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆรายการนี้จริงๆนะครับ
ครับ
ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเราในวันนี้
ครับ
ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีเราในวันนี้นะครับ แต่ถามว่า พิธีกร
ครับ
จะเป็นพิธีกรทำไมครับ
ครับ
นั่นสิครับ
ครับมอบไปครับ
ได้เวลามอบถ้วยรางวัลแล้วครับ
ครับ อ้าวโอเคคร
ครับผม
ับครับ ก็รายการสาขานี้ครับก็เป็นรายการความดียอดเยี่ยมแล้วก็สาขาแห่งความรู้นะครับ ก็มีสองรายการนี้ครับ แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลมาพร้อมกับเงินสดอีกหนึ่งล้านบาทเพื่อให้ใช้ในการทำการแสดงต่อไปครับ
เรายังมีรางวัลอีกหนึ่งรางวัลที่ยังไม่ได้มอบให้พิธีกรนะครับ เพราะพิธีกรไม่รู้เพราะเราเตรียมมาแต่มันไม่ได้เตรียมครับ
ครับ ครับ เหรอครับ
ครับผม
ของสมนาคุณเหรอครับ
ใช่ครับผม
ครับ
หลายท่านอยากรู้ว่าของสำนวนคนนี้คืออะไรนะครับ
ครับ
เราตอบได้คำเดียวนะครับ ว่ามาจากเพชรบูรณ์นะครับ เป็นของดีของเด่นของดี
ครับ
ของเหลือใช้ครับเอ้ยไม่ไม่เหลือใช้ครับ
ครับ มาจากภาคใต้โดยตรงนะครับเนี่ย
เป็น มาจากเพชรบูรณ์ครับ ไม่ใช่ภาคใต้ครับ
ครับ เอาเหรอครับ
เพชรบูรณ์อยู่ภาคกลางครับ
ครับ หยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับเอาละครับ อ่า ก็สำหรับตอนนี้ครับอ่าเราก็จะมีบัตรสมนาคุณไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์หนึ่งร้อยเก้าสิบหกที่นั่งครับ โทรมาเบอร์นี้ครับ กด สี่หกแปด เจ็ดศูนย์ห้า ครับ แล้วกดดอกจันเลขห้าแล้วโทรออกครับ ห้าท่านแรกนะครับ จะมีสี่คนที่ไม่ได้ครับ จะได้อยู่คนเดียวครับ อ่ะใครโทรเข้ามาตอนนี้รับไปเลยครับ บัตรไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ครับ ห้าวันสี่คืนนะครับ โอเคครับ ข้าวข้าวสองมื้อครับ โอเคครับ
และเราขอมอบของดีของเด่นจากเพชรบูรณ์ให้พิธีกรนะครับ
ครับ ครับ
กรุณาให้การเคารพและรับฟังนิดหนึ่งนะครับ
ปิดโทรศัพท์ iPod iPhone อะไรให้หมดครับ
ปิดโทรศัพท์ iPod iPad iPhone ไอ้เหี้ย
ครับ
ปิดด้วยครับ
มิฉะนั้นนะครับจะเกิดแก๊ส
เฮ้ยอย่าเสียงดัง เฮ้ย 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 เราขอมอบ
ครับ
ของดีของเด่น ให้แก่พิธีกรด้วยครับขอเสียงตบมือด้วยครับ
มามามานานแล้วครับ มันมานานครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็
อยากรู้ไหมครับเป็นอะไรครับ
ครับ
ระเบิดครับ
อ้า โอ้ โห นะครับก็เชิญเข้ารายการต่อเลยครับ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วนะครับระเบิดเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากครับโอ้จับมือเลยครับคุณล็อกมากครับ โอ้ครับว้าโคตรล็อกเลยครับอ่าแล้วก็จัดเมื่อมีของสมนาคุณแล้วครับผมก็จัดของสมน้ำหน้าคุณมาให้เหมือนกันครับอ่าครับก็เชิญครับ โอเคครับ สำหรับรายการแล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ